สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องฉลาดเกมโกง อี พี หนึ่ง เรื่องราวเกี่ยวกับเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่ต้องมาช่วยเพื่อนรักของเธอโกงข้อสอบ เพื่อจะได้คะแนนที่สามารถเข้าชมรมการแสดงได้ แต่การโกงข้อสอบของเธอมันเริ่มหนักขึ้น เมื่อนักเรียนเกือบทั้งประเทศจ้างให้เธอโกงข้อสอบ เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่สาวมอต้นใส่แว่นทรงเด็กนักเรียนคนนี้เธอชื่อว่าลิน เป็นนางเอกของเรื่องนั่นเอง ลินเป็นคนที่เรียนเก่งมากอันดับต้นๆของโรงเรียนเลย และจะได้เป็นตัวแทนในการไปแข่งขันเกือบทุกอย่างที่โรงเรียนส่งไป แล้ววันนี้เธอก็ได้เป็นตัวแทนในการแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษจนมาถึงรอบชิงชนะเลิศ และดูเหมือนว่าคู่ต่อสู้ของเธอตอนนี้จะเริ่มจนมุมเข้าแล้ว เพราะว่าลินนำไปตั้งหลายคะแนน หนุ่มแว่นชุดข้าราชการคนนี้ก็คือพ่อของลินนั่นเอง พ่อของลินมีอาชีพเป็นครู เขากำลังยืนคุยกับผอ.ของโรงเรียนที่อยากให้ลินย้ายไปอยู่ตอนม.ปลาย ทั้งสองคนรู้จักกันมาก่อน และผอ.ก็ตามมาดูฝีมือลินในการแข่งขันครั้งนี้ด้วย ซึ่งผอ.ได้เห็นความสามารถของลินแล้วก็เตรียมรับลินเข้าไปอยู่ในโรงเรียนของเธอทันที แถมยังได้ทุนเรียนฟรีอีกต่างหาก กลับมาที่การแข่งขันตอนนี้คู่ต่อสู้ของลินก็มีอาการแปลกๆ หันไปมองโค้ชแล้วก็ทำยางลบตกซะงั้น โค้ชก็รีบเดินเข้ามาหยิบยางลบให้คู่ต่อสู้ของลินทันที แต่เหมือนว่ายางลบจะถูกสลับก้อนกัน แถมก้อนที่คู่ต่อสู้ของลินถืออยู่ ยังมีเฉลยคำศัพท์อยู่ในนั้นอีกด้วย ลินก็จับสังเกตเห็นทันทีว่าคู่ต่อสู้ของเธอกำลังโกงอยู่ และคู่ต่อสู้ก็ทำคะแนนนำลินไปได้ไกลเลยทีเดียว ลินเห็นแบบนั้นก็บอกไปว่าเธอจะไม่บอกใครหรอกว่าคู่ต่อสู้ของเธอโกงการแข่งขัน และลินก็เริ่มเอาจริงขึ้นมาทันที แล้วก็เป็นฝ่ายของลินที่เอาชนะไป ตัดมาตอนม สี่เทอมหนึ่งตอนนี้ลินได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่โรงเรียนของผอ.แล้ว และก็ได้ทุนการศึกษาตามที่ตกลงไว้ด้วย โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ใหญ่มากแถมเทคโนโลยีต่างๆก็ทันสมัย เรียกได้ว่าเป็นโรงเรียนอันดับต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้ และลินก็ชอบเข้าไปเล่นเปียโนคนเดียวในห้องแสดงละครมากๆ ในระหว่างที่ลินกำลังเล่นเปียโนอยู่ อยู่ๆก็มีสาวหน้ามนคนน่ารักเธอชื่อว่าเกต เป็นเพื่อนร่วมห้องของลิน เปิดประตูเข้ามาถามว่าการแสดงเริ่มออดิชั่นแล้วหรอ ลินที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกเลยว่าออดิชั่นอะไรสักพักเกตก็จำหน้าลินได้ว่าอยู่ห้องเดียวกัน เธอก็เลยรีบเข้ามาทักทายลินทันที พอเกตเห็นว่าลินเล่นเปียโนได้เธอก็เลยขอร้องให้ลินช่วยซ้อมเพลงละครเวทีให้เธอหน่อย ลินก็ยอมช่วยแต่โดยดี แต่ร้องเท่าไหร่เกตก็ยังร้องเพี้ยนอยู่แบบนั้น ลินก็เลยช่วยสอนให้เกตร้องตรงคีย์ได้ และเกตก็ดีใจมากพุ่งเข้าไปกอดลินเอาซะแขนแทบหลุดเลย ระหว่างนั้นเองชมรมละครเวทีก็พากันเดินเข้ามา การออดิชั่นกำลังจะเริ่มขึ้น ในขณะที่ลินกำลังจะเดินออกไปเกตก็ขอร้องให้ลินอยู่รอเป็นเพื่อนเธอที่หน้าห้อง ลินก็ยอมทำตามโดยไม่ขัดขืนอะไรอีกแล้ว หลังจากเกตออดิชั่นเสร็จก็ออกมาหาลินด้วยหน้าตาเศร้าๆ เธอบอกลินว่าเธอร้องได้หมดเลย แต่เธอคงไม่ได้เล่นละครแล้ว เพราะว่าผอ.ออกกฎใหม่ว่าคนที่จะเข้าชมรมละครเวทีได้ จะต้องมีเกรด สองจุดเจ็ดห้า ขึ้นไป นี่จะเล่นละครเวทีหรือจะไปแข่งขันสอบชิงแชมป์โลกกันแน่และเธอก็คิดว่าตัวเองยังไงเกรดก็ไม่ถึงเพราะโง่มากๆเกดเสียใจมากยืนหน้าเศร้าอยู่แบบนั้นลินก็เลยบอกเกดไปว่าเธอจะช่วยติวหนังสือให้เองเกดได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับยิ้มปากฉีกเลยทีเดียวตั้งแต่วันนั้นมาทั้งคู่ก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกันลินก็คอยติวให้เกดตลอดแล้ววันนี้ทั้งคู่ก็มานั่งติววิชาคณิตที่ห้องสมุดด้วยกันเกดเอาชีทที่ครูโสพลใช้สอนพิเศษเธอมาให้ลินช่วยดูแต่ลินก็ไม่เคยเห็นโจทย์พวกนี้ในห้องเรียนเลยตัดมาที่วันสอบกลางภาควิชาคณิตศาสตร์เกดก็เล่นของพนมมือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่องนะโมมันก็จริงๆเอาซะลินถึงกับขำเลยทีเดียวพอถึงเวลาทำข้อสอบหลังจากที่ลินทำไปสักพักก็นึกขึ้นมาได้ว่าโจทย์ในข้อสอบมันเหมือนกับชีทที่เกดเอามาจากตอนเรียนพิเศษกับครูโสพลนั่นเองลินก็เลยมองไปที่รอบๆห้องแล้วก็เห็นสิ่งผิดปกติก็คือนักเรียนที่เรียนพิเศษกับครูโสพลพากันยิ้มแก้มปริไปหมดเลยลินก็เลยหันไปบอกเกดว่าข้อสอบมันคืออันเดียวกับในชีทที่เธอติวให้แต่ด้วยความฉลาดหลักแหลมของเกดเธอก็ยังทำไม่ได้อยู่ดีทันใดนั้นเองครูโสพลก็ปาชอล์กบินมาใส่หัว headshot ลินไปหนึ่งทีพร้อมกับบ่นเสียงดังลั่นว่าห้ามคุยกันเพราะว่าจะถือว่าทุจริตลินด้วยความที่โมโหมากที่ครูปาชอล์กใส่เธอแถมยังเอาเปรียบโดยการออกข้อสอบจากชีทของคนที่เสียเงินเพื่อไปเรียนพิเศษกับครูอีกเธอก็เลยเข้าโหมดพร้อมรบตั้งหน้าตั้งตาทำข้อสอบอย่างจริงจังพอทำเสร็จปุ๊บลินก็เขียนคำตอบใส่ยางลบปั๊บแต่ก็ยื่นไปข้างหลังให้เกดดูว่ามีคำตอบอยู่ในยางลบเกดเห็นแบบนั้นก็ถึงกับตาโตเป็นนกฮูกเลยทีเดียวลินไม่รอช้าเอายางลบใส่ไปในรองเท้าแล้วก็เตรียมจะเตะไปให้เกดทันทีใจถึงพึ่งได้จริงๆแต่ยังไม่ทันจะได้เตะไปให้เกดอยู่ๆครูโสพลก็มองมาที่ลินแล้วก็ลุกขึ้นมาจากโต๊ะทำเอาลินตกใจมากรีบใส่รองเท้ากลับเข้าไปทันทีแล้วครูโสพลก็เดินมาที่โต๊ะลินแล้วก็มองอยู่แบบนั้นทันใดนั้นเองครูโสพลก็เหมือนจะก้มไปที่รองเท้าแต่ที่ไหนได้เขาก้มลงมาหยิบชอล์กแล้วก็เดินกลับไปเล่นเอาซะใจหายใจคว่ำหมดและไม่รอช้าหลังจากครูโสพลกลับไปนั่งลินก็รีบเตะรองเท้าไปให้เกดทันทีและเกดก็รับรองเท้าลินไว้ได้แม่นอย่างกระจับวางเกดก็ไม่รอช้าได้คำตอบมาปุ๊บก็ลอกปั๊บไม่ให้เสียเวลาตัดมาตอนประกาศคะแนนคะแนนของเกดกับลินได้เท่ากันและสูงที่สุดเลยเกดก็ดีใจใหญ่จนลินต้องบอกให้เบาๆอยู่ๆครูโสพลก็เข้ามาบอกว่าเกดได้คะแนนดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะลินก็เลยรีบแก้ตัวว่าเขาเป็นคนติวให้เกดเองครูโสพลก็ยังเหน็บแนมอีกว่าติวเก่งนี่ได้เหมือนกันทุกข้อเลยเขาเป็นนักเรียนมาก่อนอย่าให้เขาจับได้นะว่าทุจริตและครูโสพลก็เดินออกไปเกดก็ทำหน้าแบบกลัวมากๆและเกดก็ชวนลินไปกินข้าวที่บ้านพัดแฟนของเธอและพัดก็ยังอยู่ห้องเดียวกับลินและเกดอีกด้วยลินก็ตกลงไปด้วยแต่โดยดีพอเข้าไปถึงในร้านของโรงแรมก็เป็นร้านนั่งดื่มลินก็เกิดกลัวขึ้นมาเพราะว่าใส่ชุดนักเรียนเข้ามาทั้งคู่เกดก็บอกลินว่าไม่ต้องกลัวเพราะที่นี่บ้านของพัดเส้นใหญ่จริงๆและชายหน้ามนคนหน้าหล่อคนนี้ก็คือพัดแฟนของเกดแล้วก็เพื่อนของลินนั่นเองพัดชวนลินกินเครื่องดื่มมึนเมาแต่ลินก็บอกว่าเขาไม่เคยกินพัดก็เลยถามลินว่าแอปเรียบร้อยหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเรียบร้อยจริงๆคงไม่ส่งยางลบให้เกดลอกข้อสอบหรอกเกดได้ยินแบบนั้นก็รีบสะกิดพัดทันทีว่าพูดออกมาทำไมพัดก็เลยบอกไม่ต้องห่วงเขาจะไม่บอกใคร และเขาก็อยากให้ลินส่งคำตอบให้เขาด้วยเหมือนที่ทำกับเกตเพราะว่าถ้าเขาสอบไม่ตกพ่อจะซื้อรถใหม่ให้และเขาก็จะจ่ายเงินค่าจ้างให้ลินด้วยแต่ลินก็ไม่ตกลงตอนมืดที่บ้านลินลินก็มายืนบ่นพ่อเขาเรื่องที่พ่อกินมาม่าตลอดแล้วก็เรื่องที่พ่อแบกงานที่โรงเรียนกลับมาทำแถมยังทำงานจนไม่มีเวลาให้ตัวเองเลื่อนตำแหน่งเลยให้ครูคนอื่นมาเอาเปรียบอยู่ได้บ่นจากลูกกลายเป็นแม่เลยหลังอาบน้ำเสร็จลินก็ไปแอบได้ยินพ่อคุยโทรศัพท์อยู่นอกบ้านแล้วก็มีปัญหาเรื่องเงินลินก็ไม่รอช้ารีบลงมานั่งดักพ่อในบ้านทันทีพอพ่อเข้าบ้านมาลินก็เลยถามเรื่องที่พ่อไปยืมเงินเขามาพ่อของลินก็เลยยอมบอกว่าเขายืมเงินมาจ่ายค่าเทอมให้ลินลินก็งงเพราะว่าเขาแข่งขันจนได้ทุนเรียนฟรีพ่อก็เลยเล่าให้ลินฟังว่าในรุ่นลินมีคนที่เรียนเก่งคนนึงเหมือนลินเลยผอ.ก็เลยขอแบ่งทุนไว้ให้ทั้งสองคนเพราะอยากจะช่วยทั้งสองคนและเทอมหน้าเขาจะพิจารณาใหม่ลินก็รู้สึกแย่ที่พ่อต้องมาเป็นหนี้ให้เขามาเรียนที่นี่แต่พ่อก็บอกลินว่าเรียนที่นี่ดีแล้วและเขามั่นใจว่าปีหน้าลินจะได้ทุนเรียนคนเดียวแบบไม่ต้องแบ่งใครเช้าวันต่อมาที่โรงเรียนลินเดินขึ้นมาที่ตึกก็เจอเด็กชายตัวกระเปียกคนหนึ่งพยายามกระโดดหยิบลูกโป่งอยู่แบบนั้นด้วยความหวังดีลินก็เดินเข้าไปหาเด็กคนนั้นและบอกว่าเขาจะช่วยเด็กคนนั้นก็หันมาบอกว่าไม่ต้องมายุ่งเขาหยิบถึงน่าจับตีก้นจริงๆลินก็เลยนั่งมองเด็กกระโดดหยิบลูกโป่งด้วยความเอ็นดูลินเห็นรถของเล่นผูกติดไว้กับลูกโป่งก็เลยถามว่าทำไมของเล่นไปอยู่แบบนั้นเด็กน้อยก็เลยเล่าให้ฟังว่าโดนเพื่อนแกล้งโดนว่าตัวเตี้ยเก็บไม่ได้หรอกก็เลยเอาของเล่นของเขาไปมัดไว้กับลูกโป่งและรถของเล่นอันนี้พ่อเพิ่งซื้อมาให้ด้วยลินด้วยความนางเอกก็ลากเก้าอี้มาหวังจะช่วยหยิบให้กำลังจะเอื้อมไปหยิบก็มีชายหน้ามนคนหนึ่งเดินเข้ามาบอกว่าเดี๋ยวหวอออกหรอกตกลงมาแขนหักเลยนะเขาคนนี้มีชื่อว่าแบงค์นั่นเองเด็กน้อยก็พูดเหมือนเดิมว่าอย่ามายุ่งเขาเก็บเองแบงค์ก็เลยลงไปนั่งที่พื้นแบบเท่ๆแล้วก็บอกว่าให้เด็กขี่หลังขึ้นไปเก็บเองหล่อจริงๆพ่อคุณเด็กน้อยก็เอาอีกแล้วถามทั้งสองคนว่าเป็นแฟนกันเหรอและลูกโป่งอันนี้เขาไม่เอาแล้วเขาให้แบงค์เอาให้แฟนเลยแล้วก็วิ่งขอบคุณออกไปแสบจริงๆลินกับแบงค์ก็ถึงกับมองหน้ากันเลิ่กลั่กเลยทีเดียวก่อนจะแยกย้ายกันแบงค์ก็แนะนำตัวให้ลินรู้จักว่าเขาอยู่ห้องสี่ทับหนึ่งลินก็แนะนำตัวเองบ้างว่าชื่อลินแบงค์ก็เลยถามว่าใช่ลินสี่ทับสี่ไหมลินก็สงสัยว่าทำไมแบงค์ถึงรู้ว่าเธออยู่ห้องไหนไม่รอช้าแบงค์ก็รีบเปิดตัวทันทีว่าเขาเป็นคนที่ลินมาแย่งทุนไปลินก็บอกว่าเขาไม่ได้มาแย่งนะแต่เราแบ่งทุนกันแบงค์ก็เลยตอบกลับให้ไวว่าเขาไม่ได้อยากแบ่งด้วยซะหน่อยและลินก็คงไม่อยากแบ่งกับเขาไปจนจบม หกหรอกเอาซะลินหน้าชาไปไม่เป็นเลยลินก็เลยพยายามจะขอเป็นเพื่อนกับแบงค์แต่แบงค์ก็ไม่สนใจบอกว่าเขาไม่อยากเป็นเพื่อนด้วยเพราะถ้าไม่ได้เป็นเพื่อนกันก็จะมีคนเสียใจแค่คนเดียวคือคนที่ไม่ได้ทุนและแบงค์ก็เดินออกไปแบบเท่ๆติดจริงๆตัดมาที่บ้านลินตอนมืดลินเดินลงมาจากห้องก็เห็นพ่อหลับคากองเอกสารบนโต๊ะลินก็ค่อยๆเข้าไปเก็บปากกาในมือแล้วก็ถอดแว่นให้พ่อ ลินยืนมองหน้าพ่อแล้วก็คิดถึงเรื่องที่พ่อยืมเงินมาจ่ายค่าเทอมและเหมือนเธอจะคิดอะไรได้ขึ้นมาลินก็ตัดสินใจไปหาพัดที่โรงแรมทันทีบอกว่าเขาตกลงจะรับข้อเสนอแล้วก็เรียกค่าจ้าง สามหมื่น เท่ากับค่าเทอมที่พ่อเขาเสียไปแต่มีข้อแม้ว่าพัดกับเกตจะได้คะแนนแค่สามในสี่ของเธอเท่านั้นเพื่อไม่ให้ใครสงสัยพัดก็ตอบตกลงเพราะเขาแค่อยากจะสอบผ่านแค่นั้นคะแนนเต็มเขาไม่สนใจหรอกเหนื่อยกับมันจริงๆลินบอกว่าอาทิตย์หน้ามีสอบของครูโสพลเราต้องเปลี่ยนแผนกันตัดมาวันสอบปลายภาคครูโสพลก็มาคุมสอบเหมือนเดิมลินก็เริ่มหยิบยางลบขึ้นมาครูโสพลเห็นลินยุกยิกก็รีบลุกขึ้นลินก็กำยางลบไว้แน่นเลยครูโสพลเดินผ่านลินเกตแล้วก็พัดไปแล้วก็หันกลับมาหาลินที่กำลังเขียนยางลบอยู่อย่างไวครูโสพลจับมือลินไว้แล้วบอกให้เอายางลบมาไม่รอช้ารีบดึงยางลบไปจากมือลินทันทีครูโสพลดึงปอกยางลบออกก็แทบช็อกเพราะในยางลบเขียนว่าครูปล่อยข้อสอบให้เด็กครูโสพลถึงกับหน้าหดเหลือหนึ่งนิ้วเลยลินบอกว่าเธอจะฟ้องผอ.และเธอก็ทำข้อสอบเสร็จแล้วขอออกไปก่อนครูโสพลก็รีบวิ่งตามออกไปให้ไวเรียกลินไว้แล้วก็บอกว่าลินคงไม่อยากให้เพื่อนเกลียดใช่ไหมลินก็ตีหน้าเศร้าถามว่าครูพูดเรื่องอะไรครูโสพลก็บอกว่าลินเรียนเก่งอยู่แล้วจะมาทำให้เพื่อนๆเดือดร้อนทำไมลินก็เลยตอบกลับไปว่าคนที่เดือดร้อนคือครูหรือเพื่อนๆกันแน่ก่อนหน้านี้ครูขู่ว่าจะกาหัวข้อสอบเขาถ้าเขาทุจริตแต่การที่ครูเอาข้อสอบมาปล่อยเรียกว่าทุจริตไหมครูโสพลก็เลยบอกว่าลินพูดแบบนี้ไม่ได้ลินเป็นเด็กเรียนฟรีไม่มีเงินมาเรียนพิเศษเหมือนคนอื่นก็เลยไม่ได้ข้อสอบลินก็ไม่เถียงอะไรบอกว่าเธอเข้าใจแล้วก็ยกมือไหว้หันหลังหนีไปเลยครูโสพลเห็นลินเอามือล้วงกระเป๋ากระโปรงก็คิดว่าลินแอบอัดเสียงไว้แน่ๆเลยรีบวิ่งมาดักหน้าแล้วก็บอกให้เอามือถือมาลินก็บอกว่าเธอไม่ได้อัดเสียงไว้ครูโสพลก็ไม่ฟังรีบแย่งมือถือลินไปดูและครูก็ต้องช็อกเป็นรอบที่ล้านเพราะว่าเห็นมือถือลินโทรหาผอ.ไว้แล้วสายก็ตัดคามือครูโสพลไปเลยครูโสพลก็เลยขู่ว่าจะไปบอกผอ.ว่าลินให้เกดลอกข้อสอบลินก็เลยขู่กลับว่าเขาจะบอกผอ.เหมือนกันว่าที่เกดได้คะแนนดีก็เพราะว่าข้อสอบที่ครูโสพลเอามาปล่อยและทันใดนั้นเองเด็กทุกคนก็เริ่มสอบเสร็จทยอยกันออกมาครูโสพลก็รีบคืนมือถือให้ลินแล้วก็รีบเดินออกไปสักพักพัดกับเกดก็สอบเสร็จเดินออกมาหาลินพัดก็ชมลินใหญ่ที่ทุกอย่างเป็นไปตามแผนย้อนกลับไปก่อนวันสอบลินวางแผนกับพัดและเกดไว้ว่าเธอจะไม่ส่งยางลบให้แต่จะให้เกดเป็นคนส่งให้พัดแทนและระหว่างสอบเธอจะทำสัญลักษณ์คำตอบไว้ในข้อสอบเขาจะดึงความสนใจของครูโสพลและให้ครูโสพลเดินตามเขาออกไปและระหว่างนั้นก็ให้เกดสลับตัวข้อสอบของเขากับเกดแล้วก็ให้เกดลอกคำตอบลงยางลบส่งต่อให้พัดเกดก็ส่งให้พัดผ่านรองเท้าแบบที่ลินทำเลย genius กันสุดๆตัดกลับมาปัจจุบันเกดก็ชมลินใหญ่ว่าทำไมลินทำข้อสอบได้ไวลินก็บอกว่าข้อสอบเหมือนกับชีทของครูโสพลที่เกดได้มาพัดก็ว่ามัน Amazing มากครูโสพลก็เชื่ออีกว่าเบอร์เขาเป็นเบอร์ผอ.ใช่แล้วเบอร์ผอ.ที่ลินโทรหาให้ครูโสพลดูก็คือพัดไม่ใช่ผอ.จริงๆนั่นเองเกดก็กลัวว่าครูโสพลจะมาทำอะไรลินไหม ลินก็ว่าครูโสพลไม่กล้าหรอกเพราะโดนไปแบบนั้น ตอนมืดที่บ้านลินลินนั่งอ่านหนังสืออยู่ไลน์ในมือถือลินก็ดังรัวๆเลย จนลินทนไม่ไหวต้องหยิบมาอ่าน ในไลน์ห้องก็คุยกันว่าครูโสพลโดนเรียกพบเรื่องสอนพิเศษ แล้วเหมือนว่ากำลังจะโดนไล่ออก ลินเห็นแบบนั้นก็ทำหน้าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่รีบไปหาพัดทันที เพราะว่าเธอมั่นใจว่าผอ.รู้เรื่องนี้ต้องเป็นพัดแน่ๆ พอลินเจอพัดเท่านั้นแหละลินก็ถามพัดทันทีว่าทำไมครูโสพลถึงโดนเรียกพบ พัดก็บอกว่าตอนที่ลินคุยกับครูโสพลเขาอัดเสียงเอาไว้ และเขาก็เป็นคนส่งไฟล์เสียงให้ผอ.เอง แถมยังบอกลินว่าไม่ต้องห่วงเขาตัดเสียงลินออกไปแล้ว ลินก็โกรธพัดว่าทำไมทำแบบนี้ พัดก็ว่าลินฉลาดหรือโง่กันแน่ เพราะว่าถ้าไม่ทำแบบนี้สักวันพวกเราก็จะเป็นคนโดน ครูโสพลเป็นคนไม่ดีจะไปแคร์ทำไม ลินได้ยินแบบนั้นก็เดินออกไปเลย เช้าวันต่อมาที่โรงเรียนลินก็มาเจอเด็กน้อยคนเดิม เด็กน้อยก็แซวว่าไม่มาพร้อมแฟนเหรอ ลินก็ถามเด็กน้อยว่ามาทำอะไรตรงนี้ไม่เข้าห้อง เด็กน้อยก็บอกว่าพ่อเขาให้มารอ ทันใดนั้นเองเด็กน้อยก็วิ่งไปหาพ่อของเขา พ่อของเขาก็คือครูโสพลนั่นเอง ครูโสพลเดินแบกของที่เก็บออกมาจากห้อง ไม่พูดอะไรกับลินสักคำได้แต่มองหน้าลินแล้วก็บอกว่าให้ลูกไป ลินก็ได้แต่ยืนมองครูเหมือนคนรู้สึกผิด ตัดมาหลังจากวันที่ผลสอบออก พัดก็ได้รถใหม่ตามที่พ่อเขาเคยสัญญาไว้ ส่วนเกตก็ได้เป็นนางเอกละครอย่างที่หวัง เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะ ถ้าใครอยากดูช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ หนึ่งพัน ไลค์ เราจะรีบทำให้ดู จบลงไปแล้วสำหรับฉลาดเกมโกงตอนที่หนึ่ง เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย